สวัสดีครับทุกคน ถ้าคุณมาเมืองไทย หรือเป็นสายกินที่หลงใหลในรสชาติ วันนี้ผมจะพาไปดู สิบ อาหารไทยที่คุณต้องลองสักครั้งในชีวิต หนึ่ง ต้มยำกุ้ง รสชาติ เปรี้ยว เผ็ด หอมสมุนไพร จุดเด่น น้ำซุปกลมกล่อมจากตะไคร้ ใบมะกรูด ข่า และพริก ทำไมต้องลอง เป็นเมนูขึ้นชื่อระดับโลกรสจัดจ้าน สอง ผัดไทย รสชาติ หวาน เค็ม เปรี้ยว ครบรส จุดเด่น เส้นจันทร์ผัดกับกุ้ง เต้าหู้ ถั่วงอก และไข่ ทำไมต้องลอง เมนูข้างทางสุดคลาสสิก ที่กลายเป็นซิกเนเจอร์ของไทย สาม แกงเขียวหวานไก่ รสชาติ หวานนิด เค็ม มัน จุดเด่น น้ำแกงสีเขียวเข้มจากพริกแกงและกะทิ ทำไมต้องลอง หอมเครื่องแกงแบบไทยแท้ กินคู่กับข้าวหรือขนมจีนก็อร่อย สี่ ส้มตำไทย รสชาติ เปรี้ยว หวาน เค็ม เผ็ด จุดเด่น มะละกอดิบตำกับน้ำปลา น้ำมะนาว พริก ถั่วลิสง ทำไมต้องลอง รสแซ่บสะใจ เป็นที่ชื่นชอบของคนไทยทุกภาค ห้า ข้าวเหนียวมะม่วง รสชาติ หวาน มัน จุดเด่น ข้าวเหนียวนุ่มราดกะทิ หอมหวาน กินคู่กับมะม่วงสุก ทำไมต้องลอง ของหวานไทยที่โด่งดังในช่วงฤดูมะม่วง หก มัสมั่นไก่ รสชาติ หวาน มัน เค็มนิดๆ จุดเด่น เครื่องแกงเข้มข้น ผสมกลิ่นหอมของอบเชยและลูกกระวาน ทำไมต้องลอง เคยติดอันดับหนึ่งในเมนูที่อร่อยที่สุดในโลกจาก ซี เอ็น เอ็น เจ็ด ข้าวซอย รสชาติ เผ็ดนวลนวลมันจากกะทิ จุดเด่น เส้นบะหมี่ในน้ำแกงกะทิรสเข้มข้น ท็อปด้วยเส้นทอด ทำไมต้องลอง อาหารเหนือหายากแต่น่าลองมาก แปด ไก่ทอดหาดใหญ่ รสชาติ เค็ม หอมเครื่องเทศ จุดเด่น หนังกรอบ เนื้อชุ่ม ทานคู่กับหอมเจียว ทำไมต้องลอง เอกลักษณ์ของภาคใต้ รสชาติไม่เหมือนไก่ทอดทั่วไป เก้า ปูผัดผงกะหรี่ รสชาติ หอมมัน รสกลมกล่อม จุดเด่น ไข่ผสมผงกะหรี่ผัดกับเนื้อปู ทำไมต้องลอง หอมเครื่องแกงและกะหรี่ เข้มข้นจนหยุดกินไม่ได้ สิบ ก๋วยเตี๋ยวเรือ รสชาติ เข้มข้น เผ็ด เค็ม จุดเด่น น้ำซุปสีเข้มจากเครื่องเทศและเนื้อหมูหรือเนื้อวัว ทำไมต้องลอง เสิร์ฟชามเล็กๆ กินหลายชามสนุก แถมรสจัดจ้าน เป็นยังไงบ้างครับกับ สิบ เมนูเด็ดจากเมืองไทย คุณเคยกินกี่เมนูแล้ว คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ